แค่เริ่มต้นก็โกงกันแล้วนะครับนะ การเลือกตั้งนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ หลายหน่วยเลือกตั้งนะครับอย่างน้อยก็มีอยู่5จังหวัดนะที่ดูข่าวมาก็ นะครับ รายชื่อผู้สมัครสสพรรคประชาชนฮะรายชื่อเนี่ยที่ควรที่จะอยู่บนบอร์ดการเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งนะครับก็หายไปนะฮะหาไม่เจอ นะครับไม่มีรายชื่อก็มีการ ฟ้องร้องถกเถียงกันไปมาด่ากกต.บ้างนะครับ ก็ไม่ใช่แค่พรรคประชาชนพรรคเดียวฮะพรรคอื่นก็มีครับ ถูกเอารายชื่อบอร์ด ของพรรคอื่นไปแปะทับกันก็มีฮะดูครับผมโอ้ทุเรศจริงๆครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ จะพูดง่ายๆว่าเป็นมืออาชีพ ในการเลือกตั้งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราเลือกตั้งกันบ่อยนะฮะ ไม่ใช่แค่4ปีเลือกตั้งครั้งนะครับ2ปีก็มี3ปีก็มี ปีเดียวก็มีนะครับนะประเทศไทยทำมาหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นมืออาชีพเลยแหละ <laughs> ตลกไหมฮะรายชื่อสสเนี่ยหายไปจากบอร์ดครับผม มันไม่ใช่เรื่องที่จะหายกันไปได้ง่ายๆนะครับ แล้ว กกต.บ้านเราก็ มืออาชีพเหมือนกันนะครับนะ ดูฮะ การเลือกตั้งในแต่ละรอบนะครับของแต่ละปีเนี่ยก็มีการโกงกันอยู่แบบนี้นะครับโกงกันหน้าด้านๆฮะ ซื้อเสียงเอ่ย ตัดรายชื่อเอ่ยขัดขากันเอ่ย ทำทุกวิถีทางนะครับนะที่จะเอาชนะกันได้นะครับ โดยเฉพาะบ้านใหญ่ๆนะครับนะ ที่คิดว่าตัวเองเนี่ย จะได้เป็นรัฐบาลแน่นอนนะครับนะ มั่นใจว่าจะได้เป็นรัฐบาลนะครับแต่ก็ ดูฮะผมก็ไม่ขอจะเอ่ยชื่อนะครับว่า พรรคไหนบ้านไหนบ้านใครบ้านใหญ่บ้านเล็กนะฮะไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะครับนะ ในเมื่อมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะได้เป็นรัฐบาลเนี่ยแต่ทำไมถึงต้องใช้วิธีแบบนี้ฮะ ไปขัดขาพรรคอื่นเขาอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ได้เข้าข้างใครนะฮะ ก็การกระทำแบบนี้มันก็หมายถึงว่ามันรู้ตัวว่ามันจะไม่ได้เป็นนะครับนะมันก็เลยใช้วิธีสกปรกแบบนี้นะครับ คนเร็วๆแบบนี้นะครับนะ ผลประโยชน์นะครับนะ ถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยครับผลประโยชน์ล้วนๆนะฮะ ถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันต้องการนะครับแต่ หรือถ้าได้เสียงข้างมากนะครับผมผลประโยชน์มหาศาลนะฮะก็ หลายอย่างฮะอย่างเช่นการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยได้แน่นอนนะครับนะ คนพวกนี้นะครับนั่นไม่ใช่ว่ามันจะเข้ามาจัดการดูแลงบประมาณของประเทศให้กับเราหรอกนะครับ นะครับเนี่ยจุดประสงค์มันก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วทีนี้ เรื่องของพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยมาตรการนะครับในการป้องกันเนี่ยมีไหมฮะบ้านเรา ไม่มีนะครับนะ ไอ้จัดการดูแล วิธีการเลือกตั้งเนี่ยเจอแต่ไอ้พวกคนเร็วๆเนี่ยมาขัดขา ขัดการเลือกตั้งเนี่ยแบบนี้ในทุกๆปีนะครับมีอยู่มาตลอดนะครับนะ ประเทศไทยนะครับนะมันไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับนะ พรรคที่เขามีคนดีๆอยากจะเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ถูกขัดขาจากบ้านหลังใหญ่ๆนะฮะ ก็เป็นอยู่แบบนี้แล้วประชาชนเนี่ยตัวดีนะครับนะพวกเราเนี่ยนะฮะ ยังเห็นผิดเห็นชอบกันอยู่หรือเปล่ากับ พรรคการเมืองที่ เอาแบบว่า ไม่ถูกต้องนะฮะแต่ถูกใจนะฮะประมาณนี้นะ นะครับผมเราก็ ไอ้พวกนี้มันก็เนี่ยอย่างประชาชนเราเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาว่าพรรคนู้นดีพรรคนี้ไม่ดีนะครับนะ สุดท้ายแล้วนะฮะผลกรรมความลำบากก็ตกอยู่ที่ใครครับก็ตกอยู่ที่พวกเรานะฮะ ไม่มีใครมารับแทนเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะการเลือกตั้งนะครับ จะไม่ โปร่งใสแน่นอนครับถ้าหากว่ายังมีการกระทำเร็วๆของคนเร็วๆแบบนี้อยู่นะครับนะพรรคใหญ่ บ้านใหญ่เนี่ยรังแกบ้านเล็กอย่างนี้ฮะไปตลอด ขัดขากัน นิดนึงมันก็เอาครับผมนอกจากจะซื้อเสียงแล้ว ก็ยังมีมาโกงการเลือกตั้งอีกสุดยอดทุกเทคนิคที่มันจะหามาได้นะครับนะ เพราะฉะนั้น ประชาชนอย่างเราเนี่ยอย่าตาบอดเห็นชอบกับคนชั่วนะครับนะ อย่าไปยึดติดกับนักการเมืองที่คิดว่ามันยังดีอยู่นะเพราะที่ผ่านมาก็ มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ คิดให้ดีมองกันให้ดีนะครับนะก่อนที่จะการเลือกเบอร์เลือกตั้งของพรรคไหนพรรคไหนนะครับ เหนื่อยกับการเลือกตั้งไทยครับ